ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับในวันนี้นะคะแคนดี้พาคุณผู้ชมเดินทางมาอยู่ที่ร้าน Closet Cafe ค่ะย่านทองหล่อนั่นเองค่ะที่พามาร้านนี้นะคะก็เพราะว่าอยากจะแนะนำนะคะเป็นร้านอาหารที่อร่อยรวมไปถึงบรรยากาศดีมีการตกแต่งที่สไตล์น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะที่สำคัญนะคะในวันนี้แคนดี้มีนัดกับนักธุรกิจหนุ่มสุดหล่อค่ะเขาคนนี้นะคะเป็นคนที่ถือได้ว่าประสบความสำเร็จในวันที่ยังมีอายุที่หนุ่มมากๆเลยล่ะค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปทำความรู้จักกับเขาคนนี้กันค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะนักธุรกิจหนุ่มนะคะที่แคนดี้จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกันในวันนี้นะคะคุณก้องเดชพลไตรประคองนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแคนดี้
ค่ะอย่างที่เห็นกันนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเหมือนยังอยู่ในวัยรุ่นด้วยซ้ำ
ครับ ครับ
ขออนุญาตเสียมารยาทถามอายุนิดนึงค่ะพี่ก้องค่ะ
ได้เลย ก็28แล้วครับ
ค่ะ
ใช่
28เป็นนักธุรกิจหนุ่มที่ประสบความสำเร็จอันนี้ต้องถือว่าอายุน้อยมาก
ครับ ก็ต้องบอกว่ายังไม่ถึงกับประสบความสำเร็จหรอกเพราะว่าคือโอเคอาจจะพอใจในระดับหนึ่งเพราะถ้าเกิดถ้าถามว่าประสบความสำเร็จเนี่ยพอเราไปถึงจุดจุดหนึ่งเป้าหมายของเราก็จะขยับขึ้นไปอีก คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดใช้ความว่าประสบความสำเร็จคือถ้าเกิดกล้องเนี่ยณตอนนี้อาจจะยังแต่ก็
ค่ะ ค่ะ
อาจจะโชคดีที่ว่าได้เริ่มต้นอะไรที่เร็วกว่าคนอื่นครับ
ค่ะอาจจะแบบในมุมมองของคนอื่นที่มองว่าอายุที่เป็นตัวเลขที่ยังไม่ถึงเลข3เนี่ย
ใช
ก็เลยดูว่าเป็นการประสบความสำเร็จแล้วแต่ถ้าเกิดสำหรับเจ้าตัวเองเนี่ยเลยรู้สึกว่าพอมาถึงตรงนี้เราก็มีเป้าหมายต่อไป
่ ใช่ ต้องบอกว่าคือตอนนี้ได้ทำในสิ่งที่ชอบมากกว่า
ค่ะ
อย่างที่นี่ที่ร้านอาหารที่
ค่ะ
Closet Cafe เนี่ยก็คือเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ชอบเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าต้องบอกว่าหุ้นส่วนทุกคนเนี่ยก็คือเป็นชอบในเรื่องของการกินอยู่แล้ว แต่ว่าคือที่
อืม
Closet Cafe นี้เนี่ยต้องบอกว่าทางคุณแก้มมลลิกาที่เป็นเจ้าของห้องเสื้อ Closet เนี่ยก็คืออันนี้ก็คือเป็นในแตกลายออกมาจากแบรนด์เสื้อผ้า
ค่ะ แล้วก็ใช้ชื่อเดียวกันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับเพราะเกิดจากการที่ว่าเราทุกคนเนี่ยชอบกินแต่ว่าคือมาเริ่มเนี่ยไม่มีใครคือมีประสบการณ์ร้านอาหารเลยแต่ว่ามีความชอบที่เหมือนกัน
อืม ค่ะ
คืออย่างเวลาวันหยุดก็อยากจะหาอะไรที่อร่อยๆหาอะไรที่ดีๆทาน
ค่ะ
แล้วก็พอมาทำเองปุ๊บเราก็เลือกเอาแต่สิ่งที่ดีที่สุดมาทำนะครับ
ค่ะ รวมไปถึงเกี่ยวกับบรรยากาศร้านค่ะแคนดี้เชื่อว่าร้านเนี้ยสำหรับผู้หญิงนะเป็นร้านที่แบบเข้ามาแล้วต้องกรี๊ดทุกคนนะแบบเห็นอะไรก็น่ารัก
ใช่ จะเป็นแนวสาวหวานนะครับเป็นแนวสาวๆ
ค่ะ
Closet ครับ
ค่ะแล้วทำไมถึงเป็นคอนเซปต์นี้ล่ะคะพี่ก้อง
เพราะเนื่องจากว่าคือต้องบอกว่ามันจะอิงมาจากแบรนด์เสื้อผ้าเพราะว่าแบรนด์เสื้อผ้าเนี่ยทาง Closet เองก็จะเป็นแนวสาวหวานเป็นแนวคันทรีนะครับแต่ว่าก็คือยังหวานแต่แอบเปรี้ยวอยู่ใช่
ค่ะ ค่ะก็เลยจะเป็นเหมือนคอนเซปต์ร้านก็คือจะเหมือนกับคอนเซปต์เดิมที่เราได้คุยกันไว้
ใช่ครับก็จะเป็นชิลๆสบายๆนะครับ
ค่ะแล้วอีกหนึ่งธุรกิจหนึ่งนะคะที่พี่ก้องบอกว่ามี2ธุรกิจด้วยกัน
ใช่ครับก็คือนอกจากตัว Closet Cafe เนี่ยก็คือมีทำเกี่ยวกับเครื่องสำอางด้วยจะเป็นแบรนด์ชารีสจะเป็นแบรนด์ของก้องเองนะครับคือแบรนด์ชารีสเนี่ยคือเริ่มต้นเนี่ยก็คือจะคล้ายๆกับร้านอาหารคือเกิดจากความชอบของตัวเองเหมือนกัน
ค่ะความชอบเหมือนกันค่ะ
ใช่คือจะคล้ายๆเหมือนเป็นแบบประมาณว่า health freak คือแบบว่า เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพหรือการดูแลตัวเองเนี่ยคือถ้าเกิดย้อนกลับไปเนี่ยถามว่าทำไมถึงมาทำเครื่องสำอางเนี่ยเพราะเนื่องจากว่ากล้องเองเนี่ยคือพื้นฐานเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาผิวหน้าเยอะมากคุณแคนดี้
อืม
คือไปไหนเนี่ยไม่เคยมีใครชมว่าหน้าต้องใสเลย
ค่ะ
ใช่ครับและยิ่งทำร้านอาหารเนี่ยบางทีเราเข้าครัวเนี่ยเจอทั้งความร้อนหน้าก็ยิ่งรูขุมขนกว้างหน้ามันคือต้องเรียกว่าปัญหาผิวหน้าเยอะมากจริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อเพราะว่าเหมือนถ้าเกิดสำหรับใครที่เป็นคนเข้าครัวทำอาหารนะคะจะสัมผัสได้นะว่าความร้อนเนี่ยไม่ได้แตกใช่ไม่ได้แตกต่างจากการที่เราไปเดินตากแดดเลยนะคะดีไม่ดีเนี่ยจะร้อนกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าเหมือนความร้อน
ใช่อยู่หน้าเตามันร้อนมากอะนะ ถูกต้อง และไอน้ำมันอีกใช่ครับ
ยิ่งเป็น ตรงๆเลยอืม
ใช่คือทั้งหน้าหมองคล้ำรูขุมขนกว้างคือเพื่อนๆชอบแซวกันว่ารูขุมขนแบบสมมติเป็นนัดเจอกันเนี่ยกล้องเดินมาจะเห็นรูขุมขนลอยมาก่อน
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮแซวแรงนะเนี่ยค่ะ
ใช่ ใช่ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคือก้องก็คือต้องบอกว่าตัวช่วยเนี่ยมันมีหลายอย่างเหมือนกันตั้งแต่การไปทำเลเซอร์การไปฉีดอะไรเข้าตัวหรือแบบ
ค่ะ ค่ะ
ลองครีมต่างๆอย่างพวก counter brand เนี่ยตอนนั้นคือลองมาหมด
ค่ะ
ใครบอกว่าอะไรว่าดีกระปุกละเป็นหมื่นอะไรลองใช้หมด
ค่ะ
แต่ทีนี้พวกนั้นเนี่ยเขามาจากทางยุโรป
ค่ะ
ซึ่งเมืองไทยเนี่ยอากาศทั้งร้อนแล้วก็ชื้นคือพอเอาครีมพวกที่มาจากยุโรปพอใช้ปุ๊บเนี่ยหน้ามันจะมันมาก
อืมเพราะว่าเขาผิวแห้ง
ตอนนั้น ใช่คือใช้แล้วก็ไม่ถูกใจเราสักทีนะครับจนกระทั่งตอนนั้นต้องไปเรียนต่อที่สวีเดนต้องบอกว่าที่นั่นเนี่ยคือทุกอย่างมันแพงหมดคุณแคนดี้ขนาดกินข้าวนะครับ
ค่ะ ค่ะ เหมือนค่าครองชีพจะแตกต่าง
ค่าครองชีพแพงมากทานข้าวมื้อหนึ่งนี่คือแบบอาหารแค่อาหารจานเดียวนะครับแบบ600-800 บาทอย่างเงี้ยมันแพงมาก
โอ้โฮจริงๆถ้าสำหรับเมืองไทยเนี่ย 600ถึง
อยู่เมืองไทย40 บาทอิ่มแล้วนะ
600ถึง800นี่ถือว่าเป็นมื้อหรูๆเลยอะค่ะ
ร้านหรูๆถูกต้อง พอไปที่นู่นปุ๊บนะให้เราไปนั่งหาหมอผิวหนังเหมือนที่เมืองไทยหรือให้ไปทำเลเซอร์เนี่ยต้องบอกเลยว่าเราจ่ายไม่ไหวแค่กินข้าวก็ไม่มีเงินจะกินอยู่แล้วตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเลยทำให้เหมือนติดอยู่ในใจว่าโอ๊ยฉันอยากได้ครีมอะไรที่เหมือนตอบโจทย์ตัวเองว่าทำให้เหมือนหน้าใสเหมือนแบบให้เราไม่ต้องไปทำเลเซอร์อีกต่อไปอย่างชาลีสเนี่ยตอนเริ่มแรกเนี่ยต้องบอกเลยว่าโจทย์เนี่ยคือไม่ได้ตั้งใจที่จะเอามาทำให้มันเป็นธุรกิจคือกะว่าจะทำเพื่อใช้เอง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อเพราะว่าเราต้องการรักษาตัวเองรักษาผิวหน้า
ใช่ใช่ครับก็คือว่าเราไม่อยากเสียเงินแพงกับการทำเลเซอร์แล้วเราอยากให้ครีมที่เหมาะกับสภาพผิวเราจริงๆที่ช่วยแก้ปัญหาทั้งแบบเรื่องรูขุมขนให้หน้าขาวกระจ่างใสแล้วก็ให้ผิวหน้าเราแข็งแรงก็เลยอย่างชาลีสเนี่ยคือโจทย์เนี่ยก็คือว่าส่วนผสมเนี่ยคือเราเอานำเข้ามาทั้งหมดเพื่อให้เราเหมือนกับว่าหยุดใช้
ค่ะ
counter brand ไปให้ได้ใช่ครับ
อืมคือเหมือนกับว่าเราเคยไปใช้เหมือนเกี่ยวกับวิทยาการของต่างประเทศมาเพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าในสิ่งไหนที่ดีแล้วพอจะปรับให้เหมาะสภาพกับคนไทยก็คือนำมาเพราะฉะนั้นแล้วก็คือว่าการที่เราจะทำแบรนด์ของตัวเองก็คือชาลีสเนี่ยเราต้องมีการศึกษาเหมือนกันใช่ไหมคะพี่
ใช่ ใช่ครับ ถูกต้องใช่ครับก็คือมีปรึกษากับทางทีมแพทย์จะมีทางทีมคุณหมอเนี่ยที่เป็นคน develop ตัวครีมให้
ค่ะ
ซึ่งตัวครีมอันนี้เนี่ยเป็นสูตรที่เฉพาะของชาลีสเลยนะคุณแคนดี้คืออย่างกล้องเนี่ยลงไป เริ่มต้นเองตั้งแต่ขั้นแรกคือตั้งแต่ขั้นตอนการทดลองเลยพอคุณหมอ
อืม ค่ะ
develop สูตรมาได้ปุ๊บเนี่ยคือก็ทดลองกับตัวของเองด้วย
ทดลองกับตัวเองด้วย
ต้องตัวเองด้วยเพราะว่าตอนนั้นคือกะว่ายังไงคือหน้าเราเนี่ยหน้าแย่มากๆคือถ้าเกิดเราใช้แล้วเห็นผลเนี่ยถือ
ค่ะ คนอื่นก็ต้องได้เหมือนกันอืม
คนอื่นก็ต้องได้เหมือนกันแล้วยิ่งกล้องเนี่ยเป็นผิวผู้ชายคือจะหยาบกว่าผิวผู้หญิงเพราะฉะนั้นการเห็นผลเนี่ยในผู้ชายจะเห็นยากกว่าผู้หญิงใช่ครับอย่างตอนที่ลองเนี่ยก็คือว่าส่วนผสมตอนที่กล้องตอนที่อยู่ช่วงที่อยู่ที่สวีเดนช่วงนั้นเราก็ศึกษาเลยว่าแบบมันมี
ค่ะ กว่าผู้หญิงอืม อืม
active ingredient ตัวไหนที่ทำให้แบบหน้าเราแบบมันให้เด้งให้ใสให้ได้ซึ่งอย่างตัวในเรื่องปัญหาผิวหน้าหมองคล้ำเนี่ยที่ต้องเจอมาว่าตัวที่เด็ดที่สุดที่ช่วยในการเรื่องแก้ปัญหาผิวหน้าเนี่ยก็คือว่าจะเป็นตัว
ค่ะ
stem cell apple
สเต็มเซลล์แอปเปิล
ใช่ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นแอป
เมืองไทยมีเหรอคะพี่
อันนี้ต้องนำเข้ามาจากทางแลบจากทางยุโรปใช่จะเป็นแอปเปิลพันธุ์สวิสครับคุณแคนดี้
อ๋อต้องนำเข้า ค่ะ ค่ะ
ซึ่งพันธุ์นี้เนี่ย พอเราเด็ดออกมาจากต้นเนี่ยวางทิ้งเอาไว้2อาทิตย์เนี่ยผิวเขายังตึงอยู่
ค่ะ
ซึ่งตัวเนี้ยเขาจะลงไปช่วยซ่อมแซมผิวหน้าเราช่วยเหมือนแก้ปัญหาเน้นจากภายในออกมาสู่ภายนอก
อืม ค่ะ
ใช่ครับจะให้เหมือนผิวคุณเนี่ยขาวแข็งแรงอย่างถาวร
ค่ะ
ใช่ครับแต่ว่าจริงๆตัว stem cell apple เนี่ยช่วยให้ผิวแข็งแรงแล้วแต่ว่าเคล็ดลับความขาวกระจ่างใสเนี่ยจะมาจากอีกตัวหนึ่งด้วยที่เป็น acerola cherry
อืม
ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเชอร์รี่พันธุ์พิเศษซึ่งวิตามินซีเขาจะเข้มข้นมาก
ค่ะอันนี้ก็คือจะต้องเป็นนำเข้าเหมือนกัน
ถูกต้องครับอันนี้ที่เกาหลีเขาฮิตทานมากคุณแคนดี้เพราะว่า
ค่ะ อ๋อใช่เพราะว่าเหมือนอะไรที่เกิดทานแบบเบอร์รี่เชอร์รี่สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้ผู้หญิงเนี่ยผิวสวยอยู่แล้ว
ถูกต้อง ใช่ครับอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องความขาวกระจ่างใสแล้วก็ลดเลือนพวกจุดด่างดำ
ค่ะ ค่ะอันนี้แสดงว่าพี่ก้องเนี่ยศึกษาถึงข้อมูลเชิงลึกจริงๆในการนำมาตอบโจทย์แล้วก็
ใช่ แต่อันนี้เนี่ยโจทย์เนี่ยคือต้องเน้นแก้ปัญหาที่ต้นขั้วของปัญหาผิวด้วยเพราะว่าสมัยก่อน
ค่ะ ไม่ใช่การแก้ปลายเหตุ
ใช่อย่างถ้าเกิดวิธีอย่างอื่นอย่างเช่นเลเซอร์เนี่ยมันเหมือนเราแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเพราะว่าพอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะต้องทำย้ำย้ำย้ำทุกอาทิตย์
ค่ะ ค่ะ
แล้วเวลาพอทำย้ำปุ๊บเนี่ยพอเราหยุดทำ หน้าเนี่ยก็จะเสื่อมหมายถึงว่าก็จะกลับไปสู่สภาพเดิม
อืม
คืออย่างเมื่อก่อนที่ต้องทำเลเซอร์เนี่ยเพราะเหมือนกับเราใจร้อนเราแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ
ค่ะเพราะว่าอยากหน้าใสเร็วๆ
ใช่ ใช่ถูกต้องครับ
ค่ะแต่ว่าในเรื่องนี้นะคะแคนดี้ต้องขอฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะคะว่าในการทำเลเซอร์ค่ะก็คือว่าเขาเนี่ยจะห้ามโดนแดด
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นนะคะในเมืองไทยของเราเนี่ยเป็นเมืองร้อนค่ะดังนั้นเวลาที่เราเนี่ยทำเลเซอร์มาเราไปโดนแดดอย่างเงี้ยก็จะทำให้หน้าเราเนี่ยพังยิ่งกว่าเดิมอีก
ครับ ใช่คือหน้าเราพอโดนแดดปุ๊บหลังจากทำเลเซอร์ครับกลายเป็นว่าอย่างก้องเองเนี่ยที่เจอเลยก็คือฝ้าอะไรกระอะไรก็ปัญหาพวกเนี้ยตามมาอีกต้องมานั่งเสียเงินรักษาเพิ่มอีก
กลายเป็นมาแก้ปัญหาอื่นเพิ่มเติมอีกใช่ไหมคะ
ถูกต้องใช่ครับ
นอกจากปัญหาผิวหมองคล้ำแล้วคนไทยเจอปัญหาผิวอะไรอีกคะพี่
ปัญหาถัดไปเนี่ยที่ปวดใจสำหรับคุณสาวๆมากที่สุดคือเรื่องรูขุมขนกว้างเพราะว่าพออากาศร้อนปุ๊บพอหน้าเราที่มันเนี่ยเนื่องจากร่างกายจะผลิตน้ำมันออกมาค่อนข้างเยอะกลายเป็นว่ารูขุมขนคุณก็จะกว้างขึ้น
อืม อืม ขยาย
แล้วก็ทำให้แต่งหน้าเนี่ยแล้วเหมือนหน้าไม่กินแป้งสาวๆต้องเติมแป้งกันบ่อยวันหนึ่งหลายครั้ง
อืม แล้วบางทีจะดูหน้าลอยนะคะ
ใช่ใช่ครับซึ่งตัวชาลีสเองเนี่ยตอนที่ต้องทำเนี่ยคือกล้องเองเมื่อก่อนรูขุมขนกว้างมากคือคุณหมอเขาก็เลยหาตัว
ค่ะ
active ingredient เนี่ยตัวหนึ่งซึ่งตัวเนี้ยจะเป็นสารสกัดที่มาจากมะกอกซึ่งมะกอกอันนี้เนี่ยเขาจะช่วยลดน้ำมันที่อยู่ใต้ผิวเราครับ
ค่ะ
ใช่คือนี่คือเน้นแก้ปัญหาที่ต้นเหตุของตัวเรื่องความมันนะครับอีกปัญหาหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องปัญหาผิวแพ้ง่ายครับซึ่งอย่างตัวของเองเนี่ยผิวหน้าก็แพ้ง่ายมากแล้วจากการศึกษามาเนี่ยเรื่องปัญหาผิวแพ้ง่ายเป็นผดผื่นเนี่ยครับคนไทยคือเป็นคือกว่า80%คือเป็นปัญหานี้กันเพราะฉะนั้นอย่างตอนที่จะมาทำธุรกิจตัวนี้เนี่ยก็เลยเหมือนที่บอกว่าจะตอบโจทย์ตัวเองด้วยว่าผิวเราที่แพ้ง่ายนะครับก็เลยว่าใส่อาหารผิวเข้าไปให้ด้วยตัวหนึ่ง
อืม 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 ค่ะ อืม
ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นสารสกัดจากแพลงก์ตอนทะเลน้ำลึกนะครับเขาเนี่ยจะพวกแพลงก์ตอนพวกนี้เนี่ยเขาจะอยู่ในทะเลลึกเป็นกิโลเลยแล้วเขาจะเก็บพลังงานไว้ในตัวเขา
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยพอเวลาเราทาเข้าไปที่ผิวเราปุ๊บเนี่ยเขาจะบำรุงเริ่มตั้งแต่จาก DNA จากภายในออกมาสู่ภายนอกที่ DNA ของผิวเราทำให้ต้องเรียกว่าอย่างก้องเองเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยหน้าแพ้ง่ายถึงขนาดที่ว่าไปเจอแบบสมมุติว่าลองเสื้อใหม่ๆพอสวมเสื้อปุ๊บแค่ฝุ่นในผ้านะครับก็ยังแพ้เลยคุณแคนดี้
อืม ค่ะ แค่ไหล่ผ้านั่นเหรอคะโดน
ใช่ครับในจริงๆในตัวผ้าเนี่ยเนื้อ cotton เนี่ยจะมีฝุ่นอยู่
อืม
พวกเสื้อผ้าใหม่ๆที่ยังไม่ได้ซักเนี่ยพอเราสวมปุ๊บจะเป็นผื่นวึบขึ้นมาทางหน้าเลยคือต้องแพ้ง่ายขนาดนั้นนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยพอใช้ในระยะยาวปุ๊บคือผิวหน้าจะแข็งแรงอย่างถาวร
โอ้โฮ ค่ะ อืม อืมค่ะ
ใช่ครับ
แม้การจะทำธุรกิจแต่ละอย่างเนี่ยไม่ง่ายเลยนะคะคุณผู้ชมคือเราต้องศึกษาแบบลึกแล้วก็ต้องลึกจริงๆ
ใช่ ใช่ครับคือต้องบอกว่าต้องรู้ลึกรู้จริงแต่ว่าคือโจทย์ที่สำคัญเลยคือเป้าหมายอย่างของง่องเองเนี่ยพอทำปุ๊บเนี่ยก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยได้ใช้ของที่ดีแต่ว่าในราคาที่สมเหตุสมผล
อืม ค่ะก็คือเป็นการตอบโจทย์นะคะคุณผู้ชมที่พี่ก้องได้บอกไว้ว่าการที่พี่ก้องเนี่ยประสบความสำเร็จในธุรกิจแบบนี้เนี่ยเหตุผลก็มาจากการที่ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการคัดสรรเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญในการที่ทำให้ธุรกิจของเราอะประสบความสำเร็จใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องเพราะว่าคือต้องบอกว่าการที่ธุรกิจจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนเนี่ยบางคนอาจจะยึดตัวกำไรเป็นที่ตั้งว่ากำไรสูงสุดถึงจะประสบความสำเร็จแต่อันนั้นต้องบอกว่าเป็นเหมือนเราเป็นคนค้าขายเราไม่ใช่นักธุรกิจแต่ถ้าเกิดนักธุรกิจเนี่ยโจทย์อย่างแรกเลยเนี่ยคือว่าต้องเอาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าไอ้เรื่องกำไรอะไรพวกเนี้ยคือมันเป็นสิ่งที่ตามมาคือถ้าเกิดคุณต้องมั่นใจก่อนว่าของคุณดี
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็ราคาเนี่ยต้องสมเหตุสมผลใช่ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือเหมือนกับว่าไม่ใช่ว่าคิดถึงแต่เรื่องกำไรอย่างเดียวเราจะต้องคิดถึงผู้บริโภคหรือว่าผู้ใช้ด้วย
ใช่ ถูกต้องใช่ครับ
ค่ะทีนี้แคนดี้อยากจะทราบนะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมหลากหลายท่านเนี่ยต้องสงสัยเหมือนกันว่าอายุก็ยังน้อยแบบนี้แล้วก็ทำงานทำธุรกิจมาตลอดมีเวลาพักผ่อนหรือว่าไปเที่ยวกับเพื่อนบ้างไหมคะพี่
ครับ จริงๆต้องบอกว่าทั้งทำงานหนักเที่ยวก็หนักและนอนเนี่ยน้อยมากอย่างน้องเนี่ยนอนคือส่วนใหญ่เฉลี่ยเนี่ย4-6
ค่ะ
ชั่วโมงเท่านั้น
โอ้โฮต่อวันเนี่ยเหรอคะ
อาทิตย์หนึ่งนานๆจะได้นอนแบบยาวๆตื่นสายแบบนอน10ชั่วโมงอะไรเงี้ยครับ
อืมเพราะว่าเราเป็นคนที่เหมือนกับมีกิจกรรมเยอะ
ใช่ ใช่ครับคือทั้งวันเนี่ยทำงานเลิกเย็นปุ๊บพอทุกเย็นก็เจอเพื่อนอีกก็กลายเป็นว่าเวลานอนเนี่ยก็น้อยน้อย
ค่ะ ค่ะ
มากๆใช่ใช่ครับเพราะว่าคือต้องเหมือนต้อง
Work hard party hard อะไรอย่างงั้นใช่ไหมคะพี่ก้อง
balance ชีวิตคือถ้าเกิดเราทำงานหนักแต่ว่าเราไม่มีสังคมไม่มีเพื่อนเลยเนี่ย
ก็ไม่ได้
ถ้าเกิดสำหรับน้องเองก็ไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตเราเพราะว่า
อืม ค่ะ
ต่อให้เราทำงานต่อให้ประสบความสำเร็จเงินเยอะแค่ไหนแต่ไม่มีเพื่อนไม่มีครอบครัวไม่ได้มีโอกาสเหมือนไปใช้เงินหรืออะไรเลยมันก็ชีวิตเราก็ไม่ happy
ค่ะ เหมือนถ้าเกิดเราเอาแต่หาเงินนะคะแล้วมีเวลามาเนี่ยอีกทีหนึ่งเงินที่หามาเนี่ยจะไปรักษาตัวเองที่โรงพยาบาลแล้ว
ถูกต้องใช่ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทุกอย่างคือก็ต้องทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดใช่ครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือการที่เราทำสิ่งที่ดีที่สุดนั่นก็แปลว่าเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเราเองเหมือนกัน
ใช่ครับ
ค่ะในรายการ Happy Now มานะคะอยากจะถามพี่ก้องถึงความสุขที่สุดเนี่ยในชีวิตของเราเนี่ยคืออะไรคะพี่
ความสุขที่สุดเนี่ยก็คือว่าการที่เราได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่คือหมายถึงว่าเราอยู่หมายถึงว่าให้เรามีความสุขหมายถึงว่าไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องใช้ชีวิตอย่างหรูหราหรือฟุ่มเฟือยแต่หมายถึงว่าเราชอบสิ่งไหนเราก็ได้ทำในสิ่งสิ่งนั้นนะครับอย่างตัวชาลิสเองเนี่ยก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ต้อง
ค่ะ
happy มากเพราะว่าก็ช่วยหมายถึงเมื่อก่อนเนี่ยคือเวลาต้องไปไหนเวลาตอนสมัยที่หน้ายังไม่ใสเนี่ยไปไหนเราก็ไม่มั่นใจ
ค่ะ โดนแซว
โดนแซวโดนเพื่อนล้ออย่างจะไปเจอลูกค้าเนี่ยมันหน้าเนี่ยมันเป็นเหมือน first impression เป็นใบเบิกทางเรา
ค่ะ
เวลาเราไปเจอใครเราก็ไม่มีความมั่นใจแต่พอหลังจากที่แบบว่าพอหน้าเราเริ่มใสปุ๊บเราก็เริ่มรู้สึกว่าความมั่นใจเรามากขึ้นเวลาคุยกับใครหรือจะทำงานอะไรเหมือนความมั่นใจเรามันมากกว่าเดิมใช่ครับ
ค่ะ เป็นเหมือนใบเบิกทางนั่นเองเพราะว่าคนเราสมัยนี้บอกว่าไม่ตัดสินคนที่ภายนอกเนี่ยมันอาจจะใช่แต่ว่าบางครั้งถ้าเกิดเป็นคนที่เราไม่รู้จักเราก็ไม่ทราบจิตใจเขาเหมือนกัน
ถูกต้องใช่ครับแต่ว่าอย่างชาลิสเองเนี่ยพอ
ค่ะ
ได้เริ่มพอเริ่มออกสู่ท้องตลาดปุ๊บเริ่มทำให้ลูกค้าเนี่ยมีผิวหน้าที่ดีขึ้นช่วยแก้ปัญหาผิวหน้าให้เขาเนี่ยก็ยิ่งทำให้เราเนี่ยรู้สึกดีใจขึ้นอีกใช่เพราะเหมือนกับว่าไม่ได้แค่ตัวเองที่รู้สึกดีแต่ว่าได้แชร์สิ่งสิ่งนี้เนี่ยให้กับลูกค้าทุกๆคนด้วยครับอีกความสุขหนึ่งว่าที่สุขมากๆเนี่ยก็คือพอชาลิสได้ออกสู่ท้องตลาดปุ๊บเนี่ยแล้วเวลาพอที่ก้องเองได้คุยกับลูกค้าแล้วเขาโทรมาขอบคุณว่าทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนไปทำให้ชีวิตเขาง่ายขึ้นหรือว่าความมั่นใจในเรื่องปัญหาผิวหน้าคือจากเมื่อก่อนที่ทำอะไรก็ไม่มีความมั่นใจเพราะว่าหน้ามีปัญหาเนี่ยแล้วพอมาตอนนี้เนี่ยเขาเหมือนกลับกลายเป็นคนละคนเขาเริ่มรู้สึกว่าเขามีผิวหน้าที่ดีทำอะไรก็มั่นใจเนี่ยเราก็ยิ่งรู้สึก
เป็นความสุขค่ะ
happy ว่าเราได้ช่วยให้แบบว่าคนอื่นก็ happy ไปกับเราด้วยใช่ครับ
ค่ะ ค่ะคือมากกว่าในเรื่องของธุรกิจก็คือการที่ได้ดูแลซึ่งกันและกันอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่
ใช่ใช่ครับเพราะว่าอันเนี้ยต้องบอกเลยว่าชาลิสเนี่ยเป็นแบรนด์คนไทยที่ก้องก็คือภูมิใจมากที่ว่าตัวเนี้ยทำออกมาแล้วสู่ท้องตลาดเพราะว่าทำให้เรารู้สึกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราจะยึดติดกับค่านิยมที่ว่าจะต้องใช้กับของมียี่ห้อต้องของจากนอกถึงจะดีแต่ตอนเนี้ยอยากจะบอกว่าเดี๋ยวเนี้ย
ค่ะ
สินค้าของคนไทยเนี่ยก็คุณภาพไม่แพ้ของจากต่างประเทศเหมือนกัน
ค่ะที่สำคัญนะคะเราเป็นคนไทยนะคะเราก็ต้องมีความรักแล้วก็ความหวังดีให้กับคนไทยด้วยกัน
ครับ
อย่างนี้นะคะแคนดี้เชื่อว่าเกี่ยวกับธุรกิจหลากหลายอย่างนะคะอยู่ที่ว่าความสุขของเราเนี่ยมองไปแล้วเราจะเจอที่อะไร
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะเราก็ได้มาเปิดหัวใจนะคะของผู้ชายคนนี้ให้ได้รู้จักกันมากขึ้นค่ะวันนี้นะคะแคนดี้ต้องขอบคุณพี่ก้องนะคะที่ได้มาแบ่งปันทั้งความสุขและก็เคล็ดลับแห่งความสำเร็จให้กับแคนดี้และก็ชาว Happy Now นั่นเองค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ พิเศษสำหรับแฟนๆรายการนะครับก็มีกล้องก็มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับตัวชาลิสเซรั่มเลเซอร์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอนี้นะครับปกติจะอยู่ที่ 1,990 บาท แต่วันนี้เราลดพิเศษให้เหลือ 1,200 บาทเท่านั้นนะครับคืออันนี้เนี่ยจะพิเศษสำหรับ 24 สายแรกนะครับผมคุณผู้ชมที่สนใจเนี่ยสามารถโทรไปสอบถามได้ที่ 1577 หรือที่เบอร์ 02-290-0999 เราจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศเลยครับแล้วก็ ถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ใช้แล้วแพ้เนี่ยเรายินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนเลยนะครับ